ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง columbina ซึ่งเธอเองเก่งนะครับ เป็นตัวที่แนะนำเปิดเลยครับ ถ้าในทีมมีตัวจันทรานะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะมาเล่นทีมชาร์จจันทราทีม flins คือต้องมี ineffa นะครับ มันจะไหลเล่นมากๆ ยกเว้นว่าคุณจะไปเล่นกับทีมลูน่าบูมอย่างทีมเนเฟอร์ อันนี้เปิด columbina ได้เลย หรือจะไปรอทีมตกผลึกจันทราที่มาเล่นกับเสียม้าขาว อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ columbina พวกอาวุธ artifact อันนี้ขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่นเลย เพราะ columbina เองเล่นเป็น main DPS แล้วก็ sub DPS ได้อยู่ที่เลือก build เลยครับ ส่วน artifact ที่ใส่ได้เราจะใส่เป็น 3 เซตนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่นด้วยเช่นเดียวกัน ทีมบอกเลยเยอะมากๆ ซึ่งหลักๆเนี่ยทีมที่เอามาเล่นเนี่ยผมจะพูดเป็น 3 ทีมหลักๆนะครับ แต่ละทีมมันจะรีดประสิทธิภาพ columbina มากน้อยแค่ไหน ถ้ามี columbina แล้วมี ineffa ด้วยมันจะแรงมากๆนะ ถ้าคุณงบไม่พอ คุณจะเลือกเปิดใครคนใดคนหนึ่งได้เลย เปิด ineffa ไปกับชาร์จจันทาฟิน เปิด columbina ไปกับลูน่าบูม ตกผลึกจันทา อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลย ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาปะเรามาเริ่มคลิปกัน เอาเรื่องแรกก่อนก็จะเป็นเรื่องของ mechanic การโจมตีปกติ จะเป็นการโจมตีปกติแปะน้ำ3ที อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อมาก็จะเป็นการชาร์จโจมตี การชาร์จโจมตี ถ้าเรามี stack พระจันทร์เสี้ยวที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาลูน่าบูมก็คือไม้กับน้ำนั่นแหละ อย่างน้อย 1 อัน การชาร์จโจมตีมันจะกินพระจันทร์เสี้ยว 1 อัน แล้วทำ damage ลูน่าบูม3ฮิตเลยครับ แต่มันจะไม่เสียค่าพลังกายนะครับ เรียกได้ว่าท่านี้เหมาะมากกับ columbina ที่เล่นกับลอมาด้วย เพราะการชาร์จโจมตีมันจะส่งผลกับเพียวฮิมท่าไม้ตายของลอมาเลย เรียกได้ว่าใช้ได้เต็มที่เลยครับ ไม่เสียค่าพลังกาย จะชาร์จโจมตีไม่ต้องกลัวเหนื่อยเลยครับ เพียงแค่ขอมีพระจันทร์เสี้ยวก็พอเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิล E columbina จะทำการเสกวงแหวนด้านหลังครับ มันจะทำ damage น้ำในทุก 2 วินาที แต่ไม่ได้แค่แปะน้ำปกตินะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาที่เราเล่นเลย เราสังเกตตรงวงแหวนด้านหลังเลยครับ ทุกครั้งที่ columbina กดสกิล E เสกวงแหวน เวลาสับตัวอื่นทำ damage ทำปฏิกิริยา วงแหวนมันจะไม่หายนะครับ สังเกตตรงวงแหวนด้านหลังเลยครับ ถ้าวงแหวนมันเต็มหลอด มันจะช่วยทำ damage เสริมด้วย อันนี้อยู่กับปฏิกิริยาจันทราในทีมเลย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าในทีมทำปฏิกิริยาชาร์จจันทรา damage เสริมของวงแหวนจะทำ damage ชาร์จจันทรา ถ้าทำปฏิกิริยาลูน่าบูมหรือบูมจันทรา damage เสริมก็จะทำ damage ลูน่าบูมนะครับ ถ้าทำปฏิกิริยาตกผลึกจันทรา damage เสริมก็จะทำตกผลึกจันทราเลยครับ ซึ่ง damage เสริมที่ช่วยทำ3ปฏิกิริยานี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับค่า HP ของ columbina เลย ส่วนเรื่องท่าไม้ตาย columbina จะทำการเปิดตา แต่เปิดใจได้ไหมไอ้ยะ เธอจะทำการเปิดตาแล้วทำ damage เป็นธาตุน้ำ แล้วทำการเปลี่ยนพื้นที่เป็นทุ่งดอกไม้ชั่วครู่ และจะทำให้เพื่อนร่วมทีมทำปฏิกิริยาจันทราทุกอย่างได้แรงขึ้นนั่นเอง มันก็ส่งผลกับ passive อันนี้เลย แต่ต้องทำการปลดพรสวรรค์ passive อันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมทำปฏิกิริยาจันทรา3อย่าง มันจะส่งผลดังนี้เลย ชาร์จจันทราเมื่อมีเมฆดำทำ damage มันจะมีโอกาส 33%ที่เมฆดำทำ damage เพิ่มอีก1ทีเลย ส่วนลูน่าบูมมันจะมอบ stack Moonlight Dew ให้1 stack นะครับ แต่จะเก็บได้สูงสุด3 stack เลย แล้ว Moonlight Dew มันคืออะไรอ่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็น stack พระจันทร์เสี้ยวสำรองนั่นแหละ สังเกตตรงรูปข้าวหลามตัดตรงใกล้ๆพระจันทร์เสี้ยวเลย เมื่อใดก็ตามที่ stack พระจันทร์เสี้ยวหมด ตัว Moonlight Dew จะทำการใช้แทนพระจันทร์เสี้ยวแทนกันเลยครับ ซึ่งเวลาเล่นเนเฟอร์มันก็จะเล่นง่ายขึ้นเลย ซึ่งปกติลอมาเวลากดสกิล E ค้าง มันจะกินพระจันทร์เสี้ยว จึงทำให้เนเฟอร์เนี่ยกดโจมตีค้างไม่ได้เลย แต่การมาของ columbina ปัญหานี้จะไม่มีแล้วครับลอมาก็สามารถกดสกิล E ค้างได้ตามปกติเลย เรียกได้ว่าลอมามาเติมเต็มทีมเนเฟอร์ได้อย่างชัดเจนเลยครับ และปฏิกิริยาตกผลึกจันทราอันนี้ก็เหมือนกับปฏิกิริยาชาร์จจันทราเลย ก็คือมีโอกาส 33% ที่เสาผลึกจันทราทำ damage เพิ่มอีก1ทีเลยครับ ส่วนเรื่องพรสวรรค์ passive อันนี้นะครับ columbina ไม่ได้ใจร้ายที่จะบังคับเล่นเฉพาะตัว nod krai เลย ถ้าอยากเอามาเล่นตัวนอก nod krai อันนี้ช่วยได้มาก ก็คือเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้างอกเงย ตกผลึกธาตุน้ำจะเปลี่ยนเป็นทำให้เกิดชาร์จจันทรางอกเงยจันทราแล้วก็ตกผลึกจันทราแทน เรียกได้ว่าหายห่วงเรื่องนี้เลย ส่วน passive ต่อมา อันนี้ก็ดีปนไม่ดีเช่นเดียวกัน ก็คือเมื่อตัวละครในทีมสู่ขิตหรือตายนั่นแหละ ถ้าตัวละครอยู่ในพื้นที่ nod krai จะทำการชุบชีวิตขึ้นมาตามค่า friendship columbina เลย อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าอยู่นอก nod krai columbina จะไม่ชุบให้นะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึง ถ้าเราอยู่ในดันบอสสัปดาห์หรือใน Abyss มันจะไม่ชุบนะครับ แต่ในโรงละครอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะชุบไหม อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ส่วนเรื่องการเล่นไม่ได้ยากมากเลยนะครับ เล่นง่ายมากคือเมื่อเราเล่นเป็นสาย sup แค่กดสกิล EQ columbina แล้วสับตัวอื่นทำ damage นู่นนี่นั่นตามปกติเลยครับ แค่นี้การทำงานของ columbina ก็ทำงานแล้ว หรือถ้าเราเอา columbina เล่นเป็นสาย damage ถ้าเล่นกับลอมาเอา columbina กด EQ แล้วเอาลอมาทำการกดสกิล E ค้าง แล้วกดท่าไม้ตาย แล้วสับตัวอื่นมา set up buff ต่างๆ พอเสร็จปุ๊บ ก็สับตัว columbina มากดยืนสนาม แล้วชาร์จโจมตี Dash Cancel Animation แค่นี้เลย มันมีแค่นี้จริงๆนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นทีมกันบ้าง columbina บอกเลย เยอะมาก ซึ่งหลักๆที่ไปได้ก็จะเป็น 3 ทีมเลย ได้แก่ทีมชาร์จจันทราบูมจันทรา และก็ตกผลึกจันทราแต่ตัวนอก nod krai ก็ไปได้เหมือนกันนะ ถ้าผมพูดทั้งทีมเนี่ยมันจะเยอะแน่นอน แต่เดี๋ยวผมก็จะมาพูดในฝั่งของทีมนอก nod krai กันบ้าง ซึ่งทีมจะมีอะไรบ้าง แต่จะมีทีม columbina เล่นเป็น damage ได้นะครับ เอาทีมแรกก่อนเลย นั่นก็คือทีมชาร์จจันทรานะครับ คงจะหนีไม่พ้นก็ต้องเป็นทีม flins แน่นอน ก็จะมี flins columbina ซึ่งทีมนี้มันจะแอบลำบากตรงที่ว่าต้องมี ineffa มันจะไหลลื่นมาก ถ้าไม่มี ineffa แนะนำเปิดเลยครับ ซึ่ง columbina เอามาแทนที่ไอโนจุดเปลี่ยนของทีมนี้มันมีอะไรบ้าง 1. ทำ damage เสริมช่วยได้เยอะเลย 2. แปะน้ำได้ทีกว่า 3. damage เสริมที่ช่วยทำมันแรงมากครับ ถ้า full team damage รวมๆมันก็จะแรงพุ่งทะยานแน่นอน ผมถึงแนะนำตลอดว่าเล่นกับ flins แนะนำ ineffa ตลอดเลย แต่มีข้อแม้นิดนึงคือทีมนี้เนี่ยให้ ineffa ใส่ flag Silken Moon หรือ Morning Star ได้ ในกรณีที่ columbina ใส่ flag อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่าง 2 เซตนี้นะ หรือถ้าให้ columbina ใส่ flag Morning Star ให้ ineffa ใส่ Silken Moon ได้เลยครับ ส่วน slot support อีกสล็อตเราใส่เป็นซูโคสจาโฮดาซิโรเนน ซิงชิวเยลาน ฟิตได้เหมือนกันเลยครับ หรือถ้าไม่มี flins เนี่ยอยากเล่นกับ ineffa ก็สามารถเล่นกับดูลินได้ ซึ่งทีมนี้เราใส่แค่ฟิตเข้ามาดูลินฟิตก็ได้รับ buff แม่มดแล้ว บอกเลยว่าทีมนี้ดีไม่แพ้กันเลย ส่วนทีมต่อมาก็จะเป็นทีมลูน่าบูมหรือบูมจันทานะครับ ซึ่งทีมเก่งของ columbina ก็จะไปกับเนเฟอร์ลอมาอีก ทีมนี้ columbina ก็จะช่วยในเรื่องของ stack พระจันทร์เสี้ยวด้วยครับ จึงทำให้เนเฟอร์กดชาร์จโจมตีได้ทันที ก็ต่อเมื่อลอมากดสกิล E ค้างนะครับ จากปกติไม่มี columbina การกดสกิล E ค้างของลอมาแทบจะกินพระจันทร์เสี้ยวเลย จึงทำให้ damage รวมๆที่ได้ทีมนี้แรงมากครับ ส่วนอีกสล็อตเราใส่เป็นชิโนบุ ไอโน นาฮิดะ ยาโฮดา และนิโรเลย หรือเราจะเอา columbina เล่นเป็นตำแหน่ง damage ได้นะครับ แต่ต้องมีลอมาคู่ด้วย มันจะเล่นง่ายอีก 2ตำแหน่งเราใส่เป็น ineffa ชิโนบุได้เหมือนกันเลยครับ ส่วนอีกทีมก็จะเป็นทีมตกผลึกจันทราเลย ซึ่งตัวครึ่งหลังก็จะมีเสียม้าขาว damage ของทีมนี้มันก็จะแรงเช่นเคยเลย แต่ในตอนนี้เราไม่ต้องเล่นกับเสียม้าขาวก็ได้นะครับ ซึ่ง columbina เองที่ไปได้จะไปกับตัวหินเก่าได้นะครับ เช่นไปกับนาเวีย อิโต้ แต่สิ่งที่จะทำให้เล่นง่ายเนี่ยคือเสาผลึกจันทราตัวนี้แหละมันจะช่วยทีมได้เยอะเลย แต่ครึ่งหลังรอตัว buff ตกผลึกจันทราอย่างอิลูก้าตัวนี้แหละ ที่จะเอามา buff ทีมหินจันทราแน่นอน แต่นอกจากนี้เนี่ยตัวนอก nod krai columbina ก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันเลยครับ ดูๆแล้วไปได้แทบทุกตัวเลย หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอาวุธนะครับ มันจะแยกเป็นสาย damage สาย support เลยครับ มาดูสาย damage กัน ซึ่งอาวุธแนะนำก็จะเป็นประจำตัวเลยครับ ซึ่งอาวุธนี้จะให้ crit damage 88.2% passive ก็จะให้ HP 10%และเวลาเราทำประกายจันทร์จะฟื้นฟูพลังงาน 14 หน่วย และความแรงคริของปฏิกิริยาประกายจันทร์เพิ่มเป็น 60% เลย ซึ่งอาวุธชิ้นนี้มันจะดีมากสำหรับสาย main DPS เลย หรือ 5 ดาวชิ้นอื่นก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ที่ให้ออฟลองเป็น crit damage ได้นะครับ เช่น จะไปใส่ประจำตัวพี่นิวก็ได้ ประจำตัวโมเลนี่ก็ได้ หรือประจำตัวเนเฟอร์ได้เหมือนกันเลย ประจำตัวยาเอะก็ได้นะครับ ส่วน 4 ดาวนะครับ เราใส่เป็นอาวุธ VP อย่าง Sacrificial Jade ได้เลย หรือจะใช้เป็น Dawning Force ได้เหมือนกันเลย หรือจะใช้เป็น The Visit ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอาวุธสายฟรี ที่มาใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธ craft nod krai นะครับหรืออาวุธชิ้นอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงก็บอกในคอมเมนต์กันได้เลยบางชิ้นผมอาจจะลืมพูดลืมใส่เลยครับส่วนสายต่อมาก็จะเป็นสาย support กันบ้างนะครับหรือ sub DPS นั่นแหละซึ่งอาวุธที่ใส่ได้ก็จะเป็นประจำตัวเลยถึงแม้ว่าจะเป็นประจำตัว damage ของสาย sup มันจะไม่แรงเท่าสาย main DPS เลยครับหรือไม่ใส่ประจำตัวใส่เป็นประจำตัวพี่นิวก็ได้ประจำตัวโมเลนี่ก็ได้หรือประจำตัวเนเฟอร์ได้เหมือนกันเลยประจำตัวยาเอะได้นะครับและก็ประจำตัวหมอไปก็ได้เลยส่วน4ดาวที่แนะนำนะครับจะใส่เป็นสมุดฟาโว Prototype Amber เลยครับเอามา heal ทีมแต่ค่า heal มันไม่ได้เยอะนะครับหรือจะใส่เป็นอาวุธกิจกรรมลูน่า1ก็ได้เลยส่วน3ดาวจะใส่เป็นสมุดมังกรได้เหมือนกันนะครับแจกค่า ATK ให้กับทีมเลยครับส่วน Artifact นะครับ ใส่ได้เป็น3เซตนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมเช่นเดียวกันเลยเราจะแยกเป็น2สายนะครับสาย Main DPS แล้วก็สาย Sub DPS นะครับมาดูสาย Main DPS กันก่อน Artifact ที่ใส่ได้มีเซตเดียวเลยคือ Night of the Sky Unveiling ซึ่งเซต4ชิ้นนี้มันจะแจก crit rate 30% ซึ่งสายนี้ Artifact ที่ใส่ได้จะมีเซตเดียวเลยคือ Night of the Sky Unveiling ซึ่งเซต4ชิ้นนี้มันจะแจกค่า crit rate 30% ซึ่งสายนี้ถ้าเราเล่นกับลอมาอันนี้ต้องระวังเรื่อง crit rate ล้นด้วยนะเพราะ Artifact Night of the Sky Unveiling แจก 30% และ Passive ของลอมาแจก 10% อันนี้ต้องระวังนิดนึงส่วนสาย sub DPS อันนี้จะใส่ได้เป็น2เซตนะครับเซตแรกจะเป็นเซตใหม่ก็คือ Morning Star and Moon ซึ่งเซตนี้ Columbina ใส่ได้ก็ต่อเมื่อในทีมใครก็ได้ใส่ Silken Moon นะครับเช่น ineffa ใส่ Silken Moon Columbina ใส่ Morning Star ได้เลยครับถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าเล่นกับทีม flins Columbina ใส่เซต Silken Moon นะครับ ineffa ใส่ Morning Star ได้เลยและเซตที่2ก็จะเป็น Silken Moon นะครับเซตนี้มันดีนะครับแต่ขึ้นอยู่กับทีมเหมือนกันเลยครับเช่นถ้าเล่นทีมบูมจันทาถ้าเล่นกับเนเฟอร์เนเฟอร์ Night of the Sky อยู่แล้วส่วนลอม่าก็ใส่เป็นเซต Silken Moon แนะนำ Columbina ใส่เป็นเซต Silken Moon เลยแต่โดยรวมแล้ว2เซตนี้ขึ้นอยู่กับทีมที่เราเล่นเลยส่วนออฟหลักนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งสาย main DPS แล้วก็ sub DPS เลยครับออฟหลักนะครับนาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานหรือ HP เปอร์เซ็นต์ถ้วย HP เปอร์เซ็นต์หัว crit rate crit damage ส่วนออฟรองนะครับก็จะเป็นฟื้นพลังงาน crit rate crit damage HP เปอร์เซ็นต์ stat ที่แนะนำนะครับเลือดทำ30,000ขึ้นไปเลยฟื้นพลังงานทำสัก160บวก crit rate 60-70 หน่วยนะครับโดยเฉพาะถ้า Columbina ใส่แฟก Night of the Sky เซต4ชิ้นมันจะให้30อยู่แล้วต้องระวังเรื่อง crit rate ล้นด้วยนะ crit damage สัก160บวกเลยส่วนการอัพพรสวรรค์อันดับแรกอัพเป็นสกิล E ต่อมาก็จะเป็นท่าไม้ตายตีปกติอันนี้ขึ้นอยู่กับสายที่เล่นนะครับถ้าเล่นเป็น sub DPS ตีปกติไม่ต้องอัพนะครับถ้ามาเล่นเป็น main DPS ตีปกติอัพด้วยนะ
6308式ユニット。断罪の名において、して、新月が来る。
防衛モード起動。吸引テスト開始。生きて。うん。今宵、月を捧ぐ。
またか。
移して三月よ、輝け。
迷える者よ。
覚えたわよ。はっよっ。生きて。
月光のよ。
痛くしちゃ頑張るよ。よっ。今宵、月を捧ぐ。流れて、新月が来る。
全力攻撃だ。
気をつけなさい。打ち続けて。うんうん、どうでも不意打ち。よっ、せっ、ほっ、うん、ふっ、よっ。移して三月よ、輝け。これってサンダースファイヤー。ま、岩原則気をつけなさい。
ก็จบกันไปแล้วนะ Columbina เป็นอีกตัวที่แนะนำให้เปิดเลย เอามายกระดับทีมชาร์จจันทราลูน่าบูมแล้วก็ตกผลึกจันทราได้แรงขึ้นมาก ถ้าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งสมัคร ID หรือตัวยังไม่เยอะ ผมไม่เชียร์ให้เปิดนะ ผมจะไปเชียร์พี่นิวก่อนเลย ครึ่งหลังนี้เอง เพราะตัวน้อยมันอาจจะลำบากในการเล่นเลยครับสำหรับ Columbina นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็ทุกคนถ้าไกด์นี้มีประโยชน์ต่อใครหลายๆคน ก็สามารถบอกต่อกันได้เลยนะ ผมจะได้แบบใจฟู มีกำลังใจในการทำไกด์ต่อไปนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย มันจะได้ขึ้นฟีดหน้า YouTube นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอได้เลยสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปละบาย